สวัสดีครับเพื่อนที่รักทุกคนครับพบกันอีกครั้งในบ่ายวันจันทร์แบบนี้นะครับก็เป็นประจำทุกวันจันทร์เราจะมาพบกันเพื่อที่จะมาพูดคุยนะครับ discuss กันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับถึง การเตรียมตัวเพื่อที่จะสอบใบประกอบวิชาชีพ นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนครับทุกๆครั้งผมก็จะพูดอยู่เสมอว่า ในวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่น่าจะได้รับประโยชน์เนี่ยนอกจากน้องๆนะครับวิศวกรรุ่นใหม่ที่อาจจะเพิ่งจบใหม่แล้วก็กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ คนที่น่าจะได้รับประโยชน์ก็อาจจะเป็นวิศวกรทั่วไปก็ได้นะครับวิศวกรที่ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ ทำงานอยู่ใน field นะครับหรือมีการทำงานอยู่ใน field ที่แตกต่างกันออกไป นะครับการที่ได้มา รับชมคลิปในวันนี้ก็เป็นการทบทวนความรู้ของเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคก็หลังจากในครั้งที่แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆไปนะครับว่า ใน part ของ Mechanics of Materials เนี่ย นะครับผมจะนำหนังสือ textbook นะครับ ก็คือหนังสือ Mechanics of Materials เนี่ย นะครับที่เขียนโดย Hibbeler นะครับแล้วก็ Ferdinand P. Beer นะแล้วก็คณะนะครับเอามาเป็น textbook หลักนะครับในการที่เราจะ ทำการรีวิวปัญหาท้ายบทนะครับเพื่อที่จะเป็นการทบทวนความรู้นะครับแล้วก็ผมก็จะคัดเลือกเอาคำถามที่ น่าจะเป็นคำถามที่มีประโยชน์นะครับ ซึ่ง ผมก็เชื่อว่าถ้าเป็นคนที่ติดตาม เพจของเรามาโดยตลอดเนี่ยก็น่าจะเห็นว่า คำถามที่ผมเลือกนะครับเป็นคำถามท้ายบทเนี่ยไม่ใช่ทุกข้อไม่ใช่ปัญหาทุกข้อ แต่ปัญหาที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับมันจะ มีอะไรที่เราจะได้เรียนรู้นะครับมี บางสิ่งบางอย่างที่ พอ ผมแนะนำไปแล้วเพื่อนๆจะเห็นได้นะครับว่า เป็นองค์ความรู้ที่ มีประโยชน์นะครับ ถ้าอย่างน้อยเพื่อนๆได้รีวิว จากคลิปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะ เห็นได้นะครับว่าสิ่งที่ผมนำมาแนะนำให้เนี่ยซึ่งผมก็จะอธิบายทุกครั้งว่าเพราะเหตุใดนะครับผมถึงเลือกเอาปัญหาข้อนี้นะครับมาใช้เป็นตัวอย่าง นะครับแล้วก็เป็นใช้ แล้วก็นำมาใช้เพื่อที่จะอธิบายแล้วก็แนะนำกับเพื่อนๆนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะพยายามเลือกเอาคำถามไม่ใช่ทุกข้อนะครับเพราะว่าการเอาปัญหาทุกข้อมาไม่ใช่ประเด็นหลักอยู่แล้วไม่ใช่สิ่งที่ผมมองว่า เป็นสิ่งที่น่าทำอยู่แล้วผมก็จะเลือกเอาคำถามเอา problem ท้ายบทที่ดูแล้วมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างที่ พอเพื่อนๆได้ทำหรือได้ผ่านการทำโดยผมแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็น problem ที่เราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้จากปัญหาข้อนั้นๆก็แล้วกัน นะครับโอเค เพราะฉะนั้น ในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับว่า วิชานะครับหรือศาสตร์นะครับทางด้าน Mechanics of Materials เนี่ยมีความสำคัญยังไง นะครับ แล้วทำไม เราถึงจะต้องเรียนใน ศาสตร์นี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้ โพสต์นี้แล้วกันนะครับ อธิบายสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะมีคำถาม ไม่มากก็น้อยนะครับ หรืออาจจะสงสัยมากสงสัยน้อย อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมี จำนวนคนไม่น้อยแหละ ที่มีประเด็นข้อสงสัย นั่นก็คือถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ตอนที่เราเรียนหนังสือนะครับ ตอนที่เรา เป็นนักเรียนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ย นะครับ เรา ต้องเริ่มต้นเรียนรู้เนี่ยในศาสตร์ทางด้าน Mechanics of Materials ก่อน ใช่ไหมครับ พอเราจบในวิชานี้แล้ว ก็ต้องไปต่อในวิชา Structural Analysis ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือเป็นเคสทั่วๆไป นะคำถามก็คือทำไมผมถึงเริ่มต้นนะครับ เอาวิชา Structural Analysis มาพูดถึงก่อน นะครับ แล้วสลับเอา Mechanics of Materials เนี่ยมาพูดถึงต่อท้าย นะครับ ผมมีเหตุผลนะครับ ไม่ใช่ว่าทำโดยไม่มีเหตุผลนะครับ ซึ่งเหตุผลของผมเนี่ยก็ อยากให้ เพื่อนๆได้รับทราบไว้นะครับ อย่างน้อยสุดก็จะได้เกิดความเข้าใจว่าเพราะเหตุใดผมถึงทำแบบนี้ นะครับ เหตุผลของผมมี 2 ประการหลักๆนะครับ เหตุผลข้อที่1นะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ผมเริ่มต้นเนี่ยรีวิวใน part เนี้ยนะครับ ใน part การเตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมเนี่ย ด้วยวิชาทางด้าน structural mechanics นะครับ ซึ่งจริงวิชา structural mechanics เนี่ยมันก็จะรวมนะครับ เอาทั้ง mechanics of materials แล้วก็ structural analysis เข้าด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ ทั้ง 2 part นี้ นะครับ ซึ่งพอผมพิจารณาดูแล้วเนี่ย ผมแค่คิดว่าอ่ะการที่ผมจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยมาแนะนำกับเพื่อนๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นการดี นะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกันกับที่ผมได้เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้ว่า วิธีการที่ผมจะแนะนำ ให้กับเพื่อนๆในการเรียนทางด้าน structural analysis เนี่ยก็คือถ้าเราเจอกรณีที่โครงสร้างเนี่ย นะครับมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับ เป็นโครงสร้างที่ ไม่ได้ complicate อะไร ต่อให้มันเป็นโครงสร้างแบบ indeterminate นะครับ ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนใช้วิธีการ force method นะครับ ซึ่งก็คือวิธี least work นะครับในการ วิเคราะห์โครงสร้าง นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาที่เรียกว่า complicate มาก ก็อย่างที่ผมเรียนว่าเพื่อนๆ ควรจะต้องใช้วิธี displacement method นะครับ ก็คือวิธี direct stiffness method อย่างที่ผมได้จบไปเมื่อประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมา นะครับ เพราะว่าลักษณะของปัญหาเมื่อมันมีความ complicate ที่ต่างกัน วิธีการที่เราควรจะนำมาใช้ก็ควรจะเป็นวิธีการที่เหมาะสมกับปัญหานั้นๆด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มต้น ว่ากันในเรื่องของ force method อย่างที่พาเพื่อนๆทำนะครับ เริ่มต้นเรียนรู้ในวิธีการ Castigliano Stegen Theorem ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อด้วยวิธี least work แล้วพอจบ part นั้นผมก็ว่าด้วยเรื่องของ displacement method ก็คือวิธี direct stiffness method นะครับก็เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นของผมเนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก structural analysis นะครับ แล้วก็พอมันจบแล้วก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารีวิวต่อในศาสตร์ทางด้าน mechanics of materials นะครับ อันนี้คือเหตุผลข้อที่ 1 เหตุผลข้อที่2นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญ นะครับ เพราะว่าในการที่ผม มารีวิวนะครับศาสตร์ทางด้านนี้กับเพื่อนๆเนี่ยผมไม่ได้มองว่าผมเป็นอาจารย์นะครับ ผมไม่ได้มีเกียรติขนาดนั้น ผมก็มองว่าผมเป็นเพื่อนของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องของเพื่อนๆที่ เป็นคนแนะนำนะครับ เป็นวิศวกรคนหนึ่งนะครับ ที่ผ่านการทำงานมีประสบการณ์ในระดับหนึ่ง ซึ่งผมมีโอกาสได้มาเป็นแอดมิน ผมก็เลยจะนำเอาความรู้เรื่องนี้มาแนะนำกับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษา ก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะต้องมีพื้นฐานทางด้าน mechanics of materials แล้วก็ structural analysis เนี่ยมาก่อนหน้านี้ นะครับ ซึ่งถ้าเรารีวิวดูใน คลิปของผมเนี่ย ผมจะไม่ได้เป็นการสอนนะครับ หลักๆเนี่ยผมจะทำการแนะนำนะครับ หรือ discuss กันกับเพื่อนๆผ่านการทำ problem นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ผมจะ แนะนำกับเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เป็นการสอนอย่างที่เรียน นะครับ แต่จะเป็นลักษณะของการที่ผมจะมารีวิว นะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำมากกว่า นะเพราะฉะนั้นการที่เพื่อนๆมารับชมคลิปของผมเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องความต่อเนื่องของศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งอยู่แล้ว เพราะเพื่อนจะต้อง เข้าใจในทั้งสองศาสตร์นี้มาอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมจะมาแนะนำเทคนิคในการแก้ปัญหา เทคนิคในการ solve problem นั้นๆ หรือลักษณะปัญหานั้นๆ หรืออาจจะมาแนะนำ ลักษณะของ ความสำคัญของแต่ละ อย่างแต่ละศาสตร์เท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้มองว่า เราจะต้องเริ่มต้นด้วยอันใดอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนคือผมไม่ใช่ครูบาอาจารย์อะไร นะครับ เพราะฉะนั้นคือเหตุผล 2 ข้อนี้ก็คือเป็นเหตุผลหลักนะครับ โอเค ก็อย่างน้อยที่สุดผมก็แค่ คิดว่าได้อธิบายกับ เพื่อนๆไปเรียบร้อยละ นะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจผมนะครับ กับสิ่งที่ผมทำมานะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะพบว่า2ศาสตร์นี้นะครับทางด้าน Mechanics of Materials เนี่ยกับ Structural Analysis เนี่ย เราจะแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นะครับ เพราะว่า บางเรื่องนะครับใน Structural Analysis เราก็ต้องเอาพื้นฐานทางด้าน Mechanics of Materials ไปใช้ นะครับ แล้วก็บางเรื่องใน Mechanics of Materials เราก็ต้องเอาวิชา Structural Analysis มาใช้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่แทบจะ แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเริ่มต้นรีวิวนะครับปัญหาทางด้าน Mechanics of Materials เนี่ย ผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่า เราจะต้องเริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุดก่อน นะครับจุดที่เล็กที่สุดเวลาที่เราสนใจทางด้าน Mechanics หรือทางด้าน Structure คืออะไรครับ ก็คือเรื่อง stress แล้วก็เรื่อง strain ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเปิดดูในหนังสือไม่ว่าจะเป็น textbook เล่มไหน นะครับที่เป็นทางด้าน Mechanics of Materials เนี่ยก็จะเห็นเหมือนๆกัน นะครับว่า มันจะเริ่มด้วย stress แล้วก็ strain ก่อนเสมอ นะครับเพราะว่า stress strain เนี่ยคือจุดที่เล็กที่สุด คือส่วนที่เล็กที่สุด ในหน้าตัดหรือในชิ้นส่วนของโครงสร้าง นะเพราะฉะนั้นคือทุกๆtextbook เลยก็ว่าได้ก็จะเริ่มต้นจาก stress แล้วก็ strain ก่อน นะครับหลังจากนั้นก็จะพูดถึงคุณสมบัติของวัสดุเมื่อจะต้อง ถูก subjected ด้วยแรง นะครับซึ่งเวลาที่เราพูดถึง ลักษณะคุณสมบัติหรือพฤติกรรมของวัสดุเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างอย่างเช่น วัสดุที่เป็นไปตาม Hooke's law นะครับ วัสดุที่มี Poisson ratio นะครับเพราะว่าวัสดุ ที่เราจับต้องกันใช้งานหลักๆกันในปัจจุบันเนี่ยหลักๆก็จะเป็น 2 ประเภท ใช่ไหมครับประเภทที่ 1 ก็คือวัสดุที่มีความ homogeneous อย่างเช่นเหล็กอลลอยหรือเหล็ก ที่เป็นเหล็กรูปพรรณ ใช่ไหมครับเพราะว่าขั้นตอนหรือกระบวนการในการที่เราจะทำชิ้นส่วนพวกนี้ออกมาเนี่ยมันจะต้องผ่านการหล่อการหลอมออกมา เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนเนี่ยจะมีความเป็นเนื้อเดียวกันค่อนข้างสูง อีกประเภทหนึ่งก็คือวัสดุที่เป็นลักษณะ composite อย่างเช่น วัสดุอย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่น วัสดุคอนกรีตเสริมเหล็ก ก็เป็นการ combine กันใช่ไหมครับ ระหว่างเหล็กและก็คอนกรีต นะครับ ซึ่ง ลักษณะของวัสดุพอมันมีความ homogeneous แตกต่างกัน อันนึงมีความ homogeneous มาก อันนึงมีความ homogeneous น้อยนะครับ มันก็ย่อมที่จะมีพฤติกรรมหรือมีกลศาสตร์ของวัสดุนั้นๆที่แตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มต้นเรียนใน mechanical properties of materials เนี่ย เราก็จะได้มาเรียนรู้ว่า เราจะต้องสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ แล้วจุดที่เราจะต้องสนใจเนี่ยมันคือตรงไหน แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนั้นๆบ้าง นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะต่อกันด้วยประเภทของแรงละ นะครับ เพราะว่าแรงแต่ละประเภทที่กระทำกับวัสดุแต่ละวัสดุ แน่นอนว่าย่อมจะส่งผลต่อพฤติกรรมของโครงสร้าง หรือของวัสดุที่แตกต่างกันอ่ะอย่างเช่นเริ่มต้นตั้งแต่แรงแบบ axial load ก็คือแรงกระทำตามแนวแกน แรง torsion นะครับ หรือว่าแรงบิดนะครับ แรง bending หรือว่าแรงดัด แล้วก็ transverse shear ก็คือแรงเฉือนนะครับซึ่งทั้ง 4 แรงที่พูดถึงมาเนี่ย สุดท้ายมันก็จะเป็น combined loading ก็คือ ทั้งแรงทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะมารวมอยู่ในหน้าตัดหน้าตัดเดียวกันได้นะครับ ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของ การรับกำลังใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่กับสมบัติของโครงสร้าง ขึ้นอยู่กับลักษณะของ loading path นะครับ เพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะเรียนรู้ถึงการ combine load เนี่ย เราจะต้องเรียนรู้ทีละ part พวกนี้ก่อน นะครับ หลังจากที่เราทำการเรียนในเรื่องของ combine loading แล้วก็จะมาถึง stress แล้วก็ strain transformation ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับ วงกลมมอนะครับ หรือการหาค่า plane stress plane strain เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเราถึงจะต้องใช้วงกลมมอ ผมเชื่อว่าหลายๆคนในปัจจุบันเนี่ย ไม่เคยเอาวงกลมมอมาใช้ในการเรียน หรือว่าใช้อาจจะใช้แค่ตอนเรียน แต่ถ้าไม่เคยเอามาใช้ในการทำงานเลย นะครับ ผมก็จะมาอธิบายแล้วกันนะครับ ว่าวงกลมมอเนี่ยมีความสำคัญยังไง เราเอามาใช้ในการทำงานหรือว่าใช้ในการ ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่างานใดงานหนึ่งเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับผมก็จะมาทำการรีวิวให้ดู นะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการออกแบบคานแล้วก็เพลา นะครับ เพราะฉะนั้นคานและเพลาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน แตกต่างกันยังไง ผมก็จะมารีวิวให้ทราบ นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการออกแบบแล้ว มันก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับ deflection นะซึ่ง deflection ของคานแล้วก็เพลาเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของอะไรครับ ของการที่ลักษณะของโครงสร้างเนี่ยนะครับ มันรับแรงกระทำตั้งฉากกับแนวของโครงสร้าง ซึ่งอันนี้คือแนวของโครงสร้างนะครับ ลักษณะของแรงใน beam เนี่ย มันจะทำตั้งฉากกับโครงสร้างเป็นหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของการที่มันรับแรงตั้งฉากกับโครงสร้างเนี่ย มันก็จะเกิดการแอ่นตัวลงแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะแรงที่กระทำตั้งฉากกับชิ้นส่วนโครงสร้าง แต่พอมาเป็นลักษณะของโครงสร้างเสา นะครับ ลักษณะของโครงสร้างเสาเนี่ย นะครับ มันจะไม่ได้วางอยู่ในแนวนอนละ มันจะเป็นลักษณะของโครงสร้างที่วางอยู่ในแนวตั้ง นะครับ ซึ่งลักษณะของแรงที่เกิดขึ้นในเสาเนี่ย มันก็คือแรงที่กระทำตามแนวของโครงสร้าง นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของการโก่งตัวของเสาเนี่ย มันก็เกิดจากการที่มันรับ axial load ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันรับ axial load มาก มันก็จะเกิดการโก่งเดาะ นะครับ ซึ่งพอเราเรียนในเรื่องของ เสาเนี่ยเราก็จะเรียนถึงพฤติกรรมการโก่งเดาะหรือที่ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า buckling นั่นเอง นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นบทสุดท้าย นะครับซึ่งจริงๆแล้วบทที่ 14 ในหนังสือของ HIBBELER เนี่ย มีความน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเอาเรื่อง energy methods มาพูดถึง ซึ่งถ้าเพื่อนสังเกตดูเห็นไหมครับ มันมีการพูดถึง Castigliano's theorem ถ้าเพื่อนจำได้นะ Castigliano's theorem เนี่ยก็คือ force method นะครับ อย่างที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆให้ได้รับทราบไปใน part แรกของการวิเคราะห์โครงสร้าง นะครับ ก็คือ force method ที่ใช้กับโครงสร้างที่ไม่ได้มีความ complicate มากนัก นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเรียนถึงบทนี้มันก็จะเป็นการต่อ connection ระหว่าง mechanics of materials ไปที่ วิชา structural analysis นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่เรียนครับว่ามันมีส่วนที่สอดคล้องกันผมขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกัน นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆดู ปัญหาในการ solve problem โดยใช้ Castigliano's second theorem นะครับ 762 นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูเห็นไหมครับ มันจะมี Castigliano's second theorem อันนี้อยู่ นะครับ ซึ่งก็เป็นการอธิบายนะครับว่าถ้าเราจะ apply Castigliano's second theorem เนี่ยครับมาใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้าง คานเนี่ย มันเอามาใช้ยังไงได้บ้าง นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การหา deformation ใช่ไหมครับ แล้วก็การหา ไม่ว่าจะเป็น displacement นะครับ หรือว่า rotation ก็ดี นะครับ ซึ่งถ้าเราต่อยอด Castigliano second theorem ไปก็จะเป็นวิธี least work อย่างที่ผมเรียนเพื่อนๆไป นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่า เราแทบจะแยกกันระหว่างวิชา Mechanics of Materials กับวิชา Structural Analysis เนี่ยออกจากกันไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าทั้งสอง ศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่มี connection มี connectivity ต่อกันค่อนข้างมาก นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนครับว่าเราควรที่จะต้อง มีความรู้ความเข้าใจในทั้งสองศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าเราจะมีหน้าที่เป็นวิศวกรโครงสร้างนะครับ วิศวกรโยธานะครับ Mechanics of Materials กับ Structural Analysis เนี่ยถือเป็น 2 วิชาที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ก็เป็นว่าในครั้งต่อไปนะครับ น่าจะเป็นการเริ่มต้นนะครับ ถึงการเริ่มรีวิว ครั้งหน้าผมอาจจะเริ่มต้นโดยใช้หนังสือของ HIBBELER นะครับ เริ่มต้นใน part แรกก็คงจะเป็นเรื่อง stress strain นั่นแหละ นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มต้นรีวิวปัญหาในเรื่องของ stress strain ก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะอาจจะสลับกันไปกับหนังสือของ Ferdinand P. Beer แล้วก็คณะ นะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะพยายามแทรกนะครับเอา หนังสือที่เป็น textbook ชื่อ Advanced Mechanics of Materials ที่เขียนโดย Barresi เนี่ยเอามาแทรกด้วย นะเพื่อนๆก็จะได้ความรู้ทั้งในส่วนของ Mechanics of Materials ที่เป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ Advanced Mechanics of Materials เสริมเติมเข้าไปด้วย นะครับ โอเค ก็คิดว่าผมขออนุญาตใช้เวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ในครั้งนี้นะครับ แล้วในครั้งหน้าเราจะได้มาเริ่มต้น รีวิวกันแบบเต็มๆละนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ